อากาศดีจริงๆเลย อืม ไหนสวัสดีค่ะหน่อยลูก น้องอลิซกินอะไรอ่ะลูก อร่อยไหม สวัสดีค่ะหน่อยลูก เอ๊ะ bye bye ป้าหน่อย bye bye ป้าหน่อย น้องอลิซ bye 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 ป้าหน่อย mini heart ให้ป้าหน่อยค่ะ mini heart โอ้ตบมือ กินข้าวอร่อยไหมตบมือแล้ว น้อง น้องตบมือหน่อยลูก โอ้กำลังอร่อยนะป้าไม่กวนนะป้าไม่กวนเออป้าพาไปดูธรรมชาตินะ ไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติแบบนี้มันจะอยู่ ใกล้ๆกับเมืองกรุงเรานี่เองเนาะโอ้ เนื้อที่กว้างมากเลย เอากินข้าวไหมไหนจะบอกป้ากินข้าวเราชวนป้ากินข้าวชวนแล้วยังคะ น้องชวนป้ากินข้าวยังอ่ะลูก ฮะ ไหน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  มาหม่ำอะไรน้องนิดหม่ำอะไรลูก